ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เจอกับผม ดรีม Dream channel อีกแล้วนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเกม มินเนี่ยนนะครับ เป็นเกมมินเนี่ยนแบบว่าวิ่งนะครับ เป็นวิ่งเก็บกล้วยนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับเกม Subway นะครับ เป็นเกมวิ่งเก็บเหรียญนะครับ ที่ทางรถไฟนะครับ จะคล้ายๆกับเกม Subway นะครับ หรือเกมที่วิ่งเก็บเหรียญบนทางรถไฟนะครับ แล้วก็จะมีตำรวจมาไล่นะครับ นั่นคือเกม Subway นะครับ ส่วนเกมนี้นะครับก็คล้ายๆกับเกม Subway นะครับ แต่เป็นการเก็บกล้วยนะครับ แล้วก็ ตัวละครนะครับคือ มินเนี่ยนนะครับ มินเนี่ยนก็มาจากการ์ตูนนะครับการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ การ์ตูนเรื่อง มิสเตอร์แสบนะครับ มิสเตอร์ อะไรสักอย่างนะครับ ผมก็จำ ชื่อหนังไม่ได้แล้วครับ ผมก็จำชื่อการ์ตูนไม่ได้แล้วครับ ว่าชื่ออะไรนะครับ แต่ว่า มินเนี่ยนนะครับก็คือเป็น ตัวการ์ตูนนะครับจาก การ์ตูน มินเนี่ยนนะครับ หรือว่า ท่านผู้ชมเคยดูไหมครับ ถ้าเคยดูก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า การ์ตูน ที่มีมินเนี่ยนเนี่ยครับ เป็นการ์ตูนชื่อเรื่องว่าอะไรนะครับ ก็สามารถบอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ก็ เมื่อกี้นะครับผมก็ได้ทำการ เล่นนะครับ เล่นไปแล้วนะครับ2ตานะครับ เป็นแบบว่าเล่นครั้งแรกนะครับ ผมไม่ได้เล่นก่อนหน้านี้นะครับ คือผมอัดคลิปแล้วก็ เล่นเลยนะครับ โดยที่ผมไม่ได้เล่นก่อนหน้านี้นะครับ ผมโหลดมานะครับ โหลดมาแล้วก็อัดคลิปแล้วก็เล่นเลยนะครับ เล่นแบบใหม่ๆนะครับ ก็จะเห็นในเมื่อกี้นะครับ ที่ผมเล่น2ตานะครับ ก็ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิป เล่นเกมมินเนี่ยนนะครับ เกมวิ่งเก็บกล้วยของมินเนี่ยนนะครับ ผมไม่รู้ว่าชื่อการ์ตูนชื่อว่าอะไรนะครับ ก็ผมจะเรียกง่ายๆว่ามินเนี่ยนนะกันนะครับ เกมมินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย EP ที่ 1 นะครับ ก็ ผมก็ไม่ได้ อัปโหลดคลิปนานมากเลยนะครับ เพราะว่า ผมไม่รู้ว่าจะทำเกมอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับ ผมก็เลย เล่นเกมนี้นะครับ ลองเล่นเกมนี้นะครับ เกมมินเนี่ยนนะครับ เกมมินเนี่ยนนะครับ ท่านผู้ชมอาจจะเบื่อๆนะครับ คลิปที่แล้วนะครับ ผมเล่นเกม Shadow Fight นะครับ Shadow Fight 2 นะครับ ผมเล่นมาหลาย EP แล้วนะครับ ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนนะครับ อยากจะเปลี่ยนเกมเล่นมั่งนะครับ เป็นเกมมินเนี่ยนแทนนะครับ ผมจะมาลองเล่นมินเนี่ยนนะครับ วิ่งเก็บกล้วยนะครับ ก็ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร อยากให้ผมทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมมินเนี่ยนต่อกันเลยครับ ผมก็ได้ชุดนะครับ ชุดของมินเนี่ยนนะครับ ก็คือกรรมกรนะครับ กรรมกรผมไม่รู้ว่า มันคืออะไรนะครับ คล้ายกับตำรวจหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ได้เหรียญมานะครับ เหรียญเป็นเหรียญ เหรียญที่มีรูปกล้วยนะครับ ประมาณ 29 นะครับ บวก 29 เหรียญนะครับ ก็อันนี้ผมก็เล่นครั้งแรกนะครับ ผมก็ต้อง เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะเล่นเก่งนะครับ โอเคครับ ผมก็จะ กดดำเนินการต่อนะครับ ยินดีด้วย คุณทำเป้าหมายแรก ในเป้าหมายรวมสำเร็จแล้ว แล้วก็กดไปนะครับ รับรางวัลของคุณไปแล้ว เป้าหมายถัดไป ทำเป้าหมายทั้งหมดให้สำเร็จเมื่อเล่นบทให้จบและรับรางวัลหลักนะครับ กดไปนะครับ นะครับ ผมก็ได้นักท่องเที่ยวนะครับ หมู่เกาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดรับครับ นะครับ เป้าหมายถัดไปจะพาคุณไปที่ห้องปฏิบัติการสุดแสบไปดูกันเลย กดไปครับ กดไปเลย แล้วก็กดวิ่งนะครับ จะเลือกกรรมกรนะครับ เขาบังคับให้กดนะครับ นะครับ เดี๋ยวดูเลยครับ นะครับ เราเก็บกล้วยก่อนนะครับนะครับ ไปเก็บกล้วยไปเรื่อยๆนะครับ กระโดดนะครับ สำเร็จแล้วนะครับ mission สำเร็จแล้ว mission ทั้งหมดสำเร็จแล้ว mission ที่ 1 รางวัล 200 เหรียญ แต่เพื่อไปต่อนะครับ นะครับ พิชิต mission งานประจำวันหรือความสำเร็จแล้วเหรอ รับรางวัลในสวนอาชีพของฉันเลย เล่นต่อไปเรื่อยๆ อีกไม่นานคุณจะได้รับรางวัลหลัก ดาลัง ของเอลมาโช นะครับ คุณมีการ์ดชุดมากพอสำหรับปลดล็อกชุดใหม่ในตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตู้เสื้อผ้ากันครับ นักท่องเที่ยวหมู่เกาะนะครับ ปลดล็อกครับ เย้ เราก็จะได้นักท่องเที่ยวหมู่เกาะนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดต่อไปนะครับ เอาละตอนนี้กลับไปที่รังแล้วเล่นต่อกันเลย ไปครับ ปัดนิ้วลงเพื่อไปห้องอื่น อ๋อ ปัดนิ้วนะครับ เพื่อจะได้ไปห้องอื่นนะครับ แต่ผมขอมากดตรงนี้ก่อนนะครับ วงล้อรางวัลนะครับ ว้าว นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ วันที่ 6 นะครับ กำลังเปิดอีเวนต์นะครับ รอสักครู่นะครับ ทำ quest ให้สำเร็จและสะสมแต้มเทศกาลเพื่อปลดล็อกและรับรางวัลสุดเจ๋ง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นอีกรอบกันครับ นี่ก็จะมีชั้นนะครับ ชั้นของ เป็นระดับนะครับ เป็นชั้นนะครับของห้องแลบนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปกดวิ่งกันเลยครับ ลุยครับ ก็ยังนะครับ ต้องดาวน์โหลดนะครับ ชุมชนนะครับ ลีกแอนตี้ไวรัส จะส่ง mission เพิ่มให้คุณ ทุก 2-3 นาที ลองคอยดูไว้นะ โอเค จำไว้ทำให้ได้อย่างน้อย1ดาว เพื่อทำ mission ให้สำเร็จ แต่ต้องตั้งเป้าหมายให้มากกว่านั้นเสมอนะ นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ สำหรับชุดใหม่ของเรา กระโดด เอามาครับ เข้าสู่เกมนะครับ มินเนี่ยนนะครับ ผมชอบดูมากนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ผมชอบดูการ์ตูนมินเนี่ยนมากนะครับ แต่ผมก็ จำไม่ได้แล้วนะครับว่า การ์ตูนมินเนี่ยนนะครับ ชื่อว่าอะไรนะครับ จะมีอีกหลายเรื่องนะครับ ที่มีมินเนี่ยนนะครับ ผมดูตั้งแต่ตอนเด็กๆนะครับ นานมากนะครับ แต่ผมตอนนี้ โตแล้วนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วนะครับ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถดูวิดีโอ โฆษณาเพื่อรับกล้วยประมาณ 500 ลูกได้นะครับ นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ mission ที่2นะครับ ดูดน้ำนะครับ ใครชอบดูการ์ตูนนี้นะครับ ใครชอบดูการ์ตูนมินเนี่ยนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปของผมได้นะครับ หรือใครที่เคยเล่นเกมนี้นะครับ ใครที่เล่นอยู่นะครับ ใครเคยเล่นเกมมินเนี่ยนอยู่ตอนนี้ หรือว่าใครที่ชอบเล่นเกมนี้หรือเล่นมาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ รับรางวัลนะครับ เป้าหมายที่ 4 รางวัล รับแคปซูลรางวัลจากร้านค้า นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นอีกรอบกันเลยนะครับ สายลับ mission บาง mission มีเงื่อนไขใส่ชุดตามใส่ชุดที่กำหนดถูก คุณต้องเลือกชุด นั้นถึงจะวิ่งใน mission ได้ โอเคครับ โอเครอสักครู่นะครับ มานะครับมาแล้วนะครับ โอเคนะครับมาลุยเลยครับ โอเคครับมาครับ เก็บกล้วยไปนะครับ กระโดดปึ๊บ มาเลี้ยว กระโดดอีกรอบนึง กระโดดไปทางซ้ายเลยกันนะครับ อุ้ยระวังนะครับหมอบครับ ว้าว โอ้โหมีระเบิดด้วยนะครับ สำเร็จแล้ว มีโฆษณาเยอะนะครับต้องลบทิ้งไปนะครับ นะครับคุณถึงระดับสายลับ 2นี่นะครับก็จะได้รางวัลนะครับ งานหลีกแอนตี้ไวรัสนะครับปลดล็อกแล้วห้องสุดยอดกล้วย ปฏิบัติการสุดแสบนะครับ ดำเนินการต่อนะครับ นะครับ ขอต้อนรับสู่งานประจำวันนะสายลับ ทำเป้าหมายทั้งหมดให้สำเร็จเพื่อรับรางวัลหายากที่สุด อย่ามัวรีรอนะเพราะเหล็กแอนตี้ไวรัสจะ refresh ทุกงานทุกวัน กดรับครับ นี่ก็จะมีภารกิจนะครับ งานประจำวันนะครับ จะ refresh ในประมาณ 17 ชั่วโมงนะครับ ทำงานประจำวันทั้งหมดนะครับ ก็จะได้รับรางวัลต่างๆนะครับ รับนะครับ อ๋อ ต้องดาวน์โหลดอันนี้ก่อนนะครับ ก็นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับเกมมินเนี่ยนนะครับ เกมวิ่งเก็บกล้วยมินเนี่ยน EP ที่ 1 นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเรียกเกมอะไรนะครับ ผมจะเรียกง่ายๆว่าเกมมินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย EP ที่ 1 นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็เล่นมาเล่นเกมนะครับ มาเล่นเกมใหม่มั่งนะครับ คลิปที่แล้วเล่นเกม Shadow นะครับ Shadow Fight 2 นะครับ คลิปนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่ๆนะครับ มั่งนะครับ เป็นเกมที่สนุกนะครับ คิดว่าจะเป็นเกมที่สนุกนะครับ ผมก็เลยหยิบมาเล่นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านผู้ชมชอบไหมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อๆไปครับ แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ของผมอัปโหลดมาใน YouTube นะครับ และก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไร อยากให้ผมทำอะไร แล้วก็อยากจะบอกผมว่าอะไรนะครับ หรือว่าแสดงความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมทุกๆคลิปได้นะครับ ก็นะครับ ก็นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดคำจาใดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ หากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาด หรือมีคำพูดคำจาใด หรือว่ามีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โปรดรับชมนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงนะครับ ดูคลิปวิดีโอเหล่านี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้ โปรดรับชมนะครับคลิปวิดีโอนี้ด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ดูคลิปวิดีโอเหล่านี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเกมมินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย EP ที่ 1 นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถกดติดตามไว้ที่ดีมดีม Channel ได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ดีมดีม Channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ